อืม จับเสื่องหุดเสื่องหุดไปรถ
สิบหกนาฬิกา ยี่สิบสามนาที อาจจะไม่ชัดนะเพราะว่ามันอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง ศุกร์ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อย
เรือ
หกสิบหก
เรือสองลำ จะทุ่นเรืออะไรบ้างเนี่ย
สี่โมงเย็น จะครึ่งละแดดร่มลมตก
เออ
โอ้นี่ลม มันสบายเลยนี่
บ่ต้องไปหา
ท้องฟ้าใสแล้วบัดนี้
สีสายทองไม่ต้องรอหรอกไปเลย
แดดก็เริ่มหมดละ นี่มันทิศตะวันออก ฝั่งฝั่งฝั่งลาวทิศตะวันออก ฝั่งไทยทิศตะวันตก ตาม ตามจากทิศเหนือปึ๊บฝั่งนู้นฝั่งซ้ายฝั่งนี้ฝั่งขวา ฝั่งนี้ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงนะเขาจะนับตามการไหลของแม่น้ำโขงนะแม่น้ำโขงไหลจากทิศเหนือ ฝั่งทิศตะวันออกคือฝั่งซ้ายทิศตะวันตกคือ ฝั่งนี้ คือฝั่งขวา แดด แดด แดดมืดแล้ว แดดมีแต่ว่าตัวเนี้ยมันมัน แดดมันจะไปตกหลังไอ้ยังก็ หลังตึกแล้วจะเนี่ยตึกกับบังช่วยบังแดดได้ตัวนี้ ตรงชายฝั่งแม่น้ำโขงนะ แล้วก็อันนี้มันทิศตะวันออกดังนั้นเนี่ย เวลาตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นเร็วกว่าทางกรุงเทพนะแล้วก็ตอนเย็นพระอาทิตย์ก็จะตกเร็วกว่าทางกรุงเทพ จึงดูเหมือนว่า สภาพสภาพเอ่อสภาพแสงอ่ะเหมือนถ้าเทียบกรุงเทพก็ตรงนี้จะเร็วสภาพแสงก็เหมือนกับกรุงเทพประมาณสัก
อ่ะ นะครับตอนนี้ไม่รู้รอเรืออะไรนะครับ
ห้าโมงเย็นนั่นแหละ
รอรอรอ
ลุงไส้ทองบอก
รอจะถึงเมื่อไร
แต่เขาใช้เขตเวลาเดียวกันกับกรุงเทพไง
ได้ท่องแล้ว ใช่ก็เป็นท่องเนาะ
<laughs> พระอาทิตย์ขึ้นก่อนแล้วก็ตกแล้วแล้วตกก็ตกก่อน
อ่าเวลาก็เป็นเงินเป็นทอง ขอท่านรักษาเวลาด้วยนะครับ
พระอาทิตย์ขึ้นเร็วกว่า
สำหรับทีมเรือ
สิบหกเที่ยวที่สิบหกว่ายังหลายเลย
ก็แล้วก็ตกเร็วกว่า นี่
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าถ้ามันกำกับตีกรรมการได้
เขามี เขามีเรือเขามีเรือลาก
เออ บริตีทีมไพ่
เขาลากเรือแข่ง
ได้
ทวนน้ำขึ้นไปเพื่อไปออกสตาร์ท
เออ บอกคำกับจับฉลากเลยครับมันคำพี่น้อง
ใกล้ๆจุดสตาร์ทเรือเรือเนี่ยเขาบอกว่าทาง
บ่ให้เนาะ
ทางทีมเรือต้องจัดหามาเองนะ
เลย
<laughs>
ไอ้เขาชุบเนาะ
ทางทีมเรือแข่งต้องจัดหามาเองนะของใครของเขา หรืออาจจะมี หรืออาจจะมีคนที่รับจ้าง <laughs> เรือ เวลาเขาต้องติดต่อกันไว้ล่วงหน้าละ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ต้องเอามาเองละ เป็นเรือยนต์
อ่ะนะครับตอนนี้เรือจับทุ่นทั้งสามลำแล้วนะครับจอมยุทธริมโขงลงน้ำที่สอง หนุ่มส้มปล่อยลงน้ำที่สามหนุ่มไซทองลงน้ำที่สี่ตอนนี้มีสองหนุ่มเจอกับจอมยุทธ
หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามร่องน้ำสองร่องน้ำสามร่องน้ำสี่
เอา มันเลื่อมแน่กะยาบ่เป็นหยังดอกเอาเออ
บ่ได้บ่ได้ เฮ็ดจังสั้นบ่ได้ตอนนี้เรือ เทียบ ทุนแล้ว อันดับประทิศเหนือนะครับณเขื่อนริมโขงเทศบาลอำเภอเมืองมุกดาหาร ร่องน้ำที่สองนั่นคือจอมยุทธริมโขงร่องน้ำที่สองครับหนุ่มส้มปล่อยร่องน้ำที่สี่หนุ่มสายทอง เทียบทุนเป็นที่เรียบร้อย ออกออกมาแล้วจ้า มาดูเรือเที่ยวที่สิบหก ร่องน้ำที่สองพี่น้องบ้านชะโนดอำเภอวังใหญ่ส่งเข้าทำการแข่งขันนั่นก็คือ จอมยุทธริมโขง ร่องน้ำที่สามครับพี่น้องจากส้มไฟตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองมุกดาหารนั่นก็คือหนุ่มส้มไฟร่องน้ำที่สี่ครับพี่น้องจากสายทองหนุ่มสายทองพยานงานนักจะไปนั่นก็คือหนุ่มสายทองหนีแล้ว
อาจะจวดหรือไม่จวดจะรอดูนะครับหนุ่มสายทองตอนนี้อยู่ร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำที่สี่ตอนนี้นำอยู่นำอยู่ตามด้วยหนุ่มส้มปล่อยสองหนุ่มนำกันอยู่หนีจอมยุทธไปแล้วหนีจอมยุทธริมโขงไปแล้วระหว่างเรือทั้งสองลำสองลำว่าไงเอ่ยว่าไงเอ่ยหนุ่มส้มปล่อยหนุ่มสายทองส้มปล่อยและสายทองกู้กี้สูสีหัวเรือเท่ากันอยู่
เอาไม่เท่าไม่รู้ครับหนุ่มส้มไปหนุ่มส้มไปเริ่มหนีแล้วหนีการตำล่าของหนุ่มสายทองหนุ่มสายทองลงน้ำที่สี่ว่าไงหนุ่มส้มไปลงน้ำที่สามพี่น้องจากส้มไปตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองมุกดาหารว่าไงพี่แกบาสำนักตอนนี้กำลังกึ่งกันอยู่กึ่งกันอยู่แน่นกันไปหนุ่มส้มไปหนีแล้วหนีหนีการตามล่าหนีการตามล่าของหนุ่มสายทองพี่น้องจากบ้านสายทองลงน้ำที่สี่หนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เอารอดไปรอดก็ต้องดูนะครับหนุ่มส้มปล่อยทำท่าจะหนีจะหนีรอดหรือไม่หนุ่มสายทองกำลังไล่บี้อยู่ไล่บี้ไล่เบียดไล่ขยี้เพื่อจะเข้าเส้นชัยเอาละโว้ยเอาละวะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหนุ่มสายทองไล่เบียดเข้าไปเบียดเข้าไปหนุ่มส้มปล่อยส้มปล่อยก้มแล้วก้มแล้วจ้วงยาวๆจ้วงยาวๆเอาได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้น
สิงห์เหนือเสือไล่เอาสำใดเอาสำนั้นนั่นก็คือนั่นก็คือหนุ่มส้มปล่อยเจอกับหนุ่มสายทองสองหนุ่มหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนก็หนุ่มส้มปล่อยเจอกับหนุ่มสายทองไผ่สิเป็นหนุ่มไผ่สิแข็งแรงร่องน้ำที่สามกับร่องน้ำที่สี่พี่น้องทั้งส้มปล่อยพี่น้องทั้งสายทองเอาเริ่มขยับเริ่มขยับเริ่มนี้นั่นก็คือหนุ่มส้มปล่อยหนุ่มส้มปล่อยทั้งดีเจสมัยเริ่มเริ่มขยับเริ่มไกลแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านุ่มส้มไปจะหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่า
โอ้
ส้มปล่อยไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายส้มปล่อยไปแล้วไปแล้วทิ้งหนุ่มสายทองทิ้งหนุ่มสายทองจะขาดท้ายด้วยจะขาดท้ายด้วยว่าไงเอ่ยจอมยุทธจอมยุทธนี่ผมตามสองหนุ่มได้หรือไม่
จอมยุทธนะครับไม่มีนะครับไม่มีเวทมนต์ห่อเหินเดินอากาศตอนนี้หนุ่มส้มปล่อยเถือกับหนุ่มสายทองใครเป็นหมู่เป็นจ่าเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอตอนนี้ปากข้างไปแขกปลาซิวปลาสดออกจากน้ำเทศบาลเมืองมุกดาหารตอนนี้เป็นเรือสี่สองพายระวังทีมหนุ่มส้มปล่อยเจอกับหนุ่มสายทองตอนนี้เริ่มมันเริ่มก็มีหัวพายใจเปิดหัวเพียงหัวท้ายไปไงอัดอัดอัดขึ้นไปแล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้ไล่ตะคุบอยู่แต่ว่าสี่ท่านหรือบ่ท่านกะยังบ่รู้คือกัน
โอ้ เส้นชัยอยู่โน่น หน้าวัดศรีเมือง
เอาเส้นชัยไปแล้ว
ไปไปไปเที่ยวที่สิบเจ็ด
โอเค ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเที่ยวที่สิบเจ็ดนั่นก็คือชาติสยามร่องน้ำที่สี่ขอบคุณหลายๆมันเยื่นพี่น้องเอ้ยออกจากทุนเลย จับเวลานะครับคณะกรรมการที่ทุนไป
จับเลยจับเลยเออ
อย่าให้โคศกกวนๆไอ้โคศกสิบมีได้สองมือบ่เด้อ
ขวัญใจเราล้อมขวัญใจเราล้อมล่องน้ำหนึ่งนะครับ หนุ่มคำเม็กเอาหนุ่มมาอีกแล้วหนุ่มคำเม็กล่องน้ำสองเทพสายลุงล่องน้ำสามชาติสยามล่องน้ำสี่ไปแม่นไผ่เอาไปจับก่อนให้ได้ทีหนึ่งลงไปอย่างนี้ ฮะล่องน้ำสี่ชาติสยาม นะครับ โอ้อย่าให้เราจับเหิงเด้อถ้าไปผู้เดียวเอาไปเลย เออ แสดงว่าเราพร้อม มาไว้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 พูดเห็นบอกมัน
นี่มาจากดอนตาลนะบ้าน บ้านนาลมสั่น
ปลาเขียวใกล้ออกนะครับ
เต็มตรงเนี้ย
เออ เออ
นางคำแหวน
เอาลูกเรือมันอยู่นั่น
ทีมเรือนางคำแหวน
กรรมการเราไปดูดิถ้าไม่เชื่อผมอ่ะ
นางคำแหวน นางคำแหวน
มาสองรถบัสอยู่หัน
วัดยนแก้วศรีวิชัยเอ่อ
เขาจอดอยู่หันเนาะ เออ
โอเค
เอา
ทีนี้
ชาติสยามนะครับล่องน้ำสี่จับทุ่นแล้วนะครับมีนักพายเรือที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้หนุ่มสยามจับทุ่นแล้วอยู่ล่องน้ำที่สี่เอายังรอเทพสายลุงล่องน้ำสามและก็หนุ่มคำเม็กล่องน้ำสอง
พระอาทิตย์ตกดิน
ขวัญใจเราล้อมล่องน้ำที่หนึ่งนะครับเที่ยวนี้จะมีสี่ลำจะมาครบหรือไม่อย่างไรนะครับรอดู เอา หนุ่มพนิษฐ์ลูกเรือมันอยู่หันบางนา